สวัสดีครับ ส่องอุทัยพาทำครับ มื้อนี้ ใส่อีกสองโตเลยครับกล้อง
สองโต ว่าคือเองก็สองโต
มาครับมา แกยางซอยแน่บ่มีคนแกซอยเลยนี่โอ้ย สองคนคือเก่า มาครับ รถซิ่ง สิงลุยทุ่ง สั่งเอง
ลุยทุ่งหยัง ทุ่งเหม็น
ทุ่งเหม็น <laughs> โอ้ <laughs> แกยางซอยแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
มื้อนี้เอารถมาเทส
ทดสอบทดสอบก่อน ทดสอบรถมันสิได้บ่นี่ มายัดยางซอยข่อยแน่นี่ สิทายให้เบิ่งว่า มันใส่ได้บ่ หลายคนว่ามันสิใส่ได้บ่มันสิใส่ได้บ่
ใส่บ่ได้เขา
ใส่บ่ได้แล้ว
ใส่ก็เผาเบิ้ง
ให้ข่อยจักหาร้อยนี่บ่ รับประกันเลย เราอยู่ไสก็ไปหาซื้อให้เบิด <laughs>
ใส่มันเนาะใส่มันเบิ้ง
แต่ใส่ต้องให้เงินไหนมันต้องค่อยสิใส่ได้ โอ้ บ่ได้เท่าบ่ได้ เหม็นบ่
ยังลุกย่างบ่ได้ใส่มันได้จังได
โอ้
เปล่าบ้า ใส่ให้มันแกยาซอยสิล่ะ เออให้มัน ตั้งขโมงมาไว้เฮ็ดหยัง
เอาละครับเดี๋ยวสิปั๊บไปใส่ กล่องทั้งหน้าครับพี่น้อง ผมสิกลับกล่องแล้วครับ ไปกันเลย